เดี๋ยวไปดูคนในเมืองดิ ไปดูไอ้จงไอ้แจ็คดิไอ้เหี้ยแจ็คไอ้จุกอะชอบเล่นแอบเล่นไว้ ดีจีอ่ะดูดีจีแล้วกันทำไร เกาะลอยฟ้าข้างบนตกปลา ถ้าเราไปหาแบบเมื่อวานเนี้ยเราเจอแน่นอนอ่ะผมบอกเลย เสาร์อาทิตย์แต่ดูเสาร์อาทิตย์ดิอ่ะ เกาะลอยฟ้าตกปลา บ๊อบ JK ยังอยู่อีกเหรอวะ ไอ้บ๊อบอะ ดักแทงคนชัวร์เลยไอ้เฮีย อยากระยำหมาไอ้สัตว์
ครับ
โดนยาเหรอ
ใช่ครับ
ชีวิตคนเราอ่ะไอ้เหี้ยคนคุกทั้งทีอ่ะใช่ไหมว่าต้องคุกให้สุด
ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ย
โดนนานด้วยดิผมอ่ะ
เท่าไหร่วะ7 ปี
45 นาที
โอ้
ทำไมถึงโดนนานอ่ะ
ยาเหี้ยอะไรเนี่ย45 นาที นี่มึงยาฝังอะไรเนี่ย
13 ขวด
13 ขวด
เอา13 คนแล้ว45
ครับ
นาทีเลยเหรอ
แล้วก็เงินแดง 3,500ครับ
เฮ้ย หายตาหน้าต่อตาเลย
อ๋อ
นี่ไงเห็นไหมทำอะไรต้องมีแผนเข้าใจปะ รู้ว่าเสี่ยงอ่ะแต่อยากขอลองสิ
ใช่ครับมันไม่ตื่นเต้น
เออนี่คือว่า
เออเออเออลืมนึกขึ้นได้ไอเซิร์ฟบอกว่ากูขับดีกว่าเพื่อนมันบางคนอีกนะที่เล่นมานานอ่ะเออไม่รู้มันอวยเปล่า
อ่ะ เพื่อนมันบางคน ฟัง เซิร์กอ่ะถ้ามันเห็นแววใครมันก็เห็นแววเลยเป็นน้องเด็กน้องเป็นคนอย่างนี้เห็นแววใครมันก็พูดอ่ะมันก็ขับ
เออ แต่เฮียแต่รถมันดีจริงๆนะเว้ยแต่รถแม่งดีจริง
เออก็เลยมันจูนแล้วไงเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกับลุงให้เดี๋ยวคุยกับลุงให้ว่าล้านหนึ่งเนี่ยจะคิดตังค์ไหมหรือว่ายังไงวะเพราะว่าไอ้เหี้ยอยากให้เขาเก่งจริงๆลองดูสักทีนึง
แบบยอมรับเลยอ่ะเออ เออ
แต่ไม่เป็นไรนี่โดนจับเป็นประสบการณ์เราเตรียมแผนไปแล้วเรารู้แล้วว่าเราโดนจับ
ไม่ ครั้งที่สามแล้วประสบการณ์เยอะแล้วมั้งจบโดนจับอ่ะ
ไม่ต้องโดนอีกหลายๆรอบขายยาโดนจับแค่นี้เองต้องฝึกขับขับอีกจับขับอีกจับจนเขาแบบเหนื่อยที่จะจับเราอ่ะ
อยากฝึกคันแบบนั้นอ่ะ คันแบบเซิร์กอ่ะจริง
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจนั่นแหละแต่เรามีมันนี่แล้วเนี่ยเราก็พรุ่งนี้
ๆเอางี้ไหมเอางี้ไหมเอางี้ไหมทำข้อตกลง จูนรถก่อนแล้วเดี๋ยวจะจำทุกอย่างเลย
ถ้าขับไม่ดีมันก็ไม่ช่วยนะครับ
คือตอนเนี้ยถ้าพูดตรงๆอ่ะคือลุงอ่ะ
เออ ขับดีขับดีครับรถคันนั้นนะผมขับดี
อันที่บอกอ่ะคือลุงเขาตาแดงก่ำมากเลยคือลุงเขาแบบหน้ามืดอ่ะ
กำลัง กำลังร้อนเงินอยู่
เขาหนักเขาร้อนเขาหิวแน่เขาตาแดงก่ำอ่ะแล้วเขาเอาแน่อ่ะ ตรงๆอ่ะ
<laughs> อย่างน้อยกันเองก็
พูดตรงๆนะ
อย่างน้อยกันเองก็ครึ่งหนึ่งก็ได้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเหรอไม่รู้ว่าเขาเป็นหนี้ใครบ้างว่าห้ามแล้วนะไม่ใช่ไม่ห้ามว่านี่เป็นคนห้ามแต่ไม่เคยฟัง เตือนเท่าไหร่ไม่เคยฟังหน้ามืดตาแดง
เดี๋ยวลองไปคุยกับลุงลองไปคุยกับลุงดูก่อน เผื่อลุงโอเคกับกูไง เพราะก็เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ต้อง3
เป็น
ปีละ
กลัวแก๊งสบายไปเขากลัวแก๊งสบายไป เขากลัวแก๊งสบายแบบอยู่กันแบบชิวๆไม่ชอบหาแล้วหาแน่ดีนะโอ้โหตีสมเอามาของมาตี <laughs> นั่นแหละแต่เป็นงั้นสีสันดิ
แต่ก็ติดนะสุดท้ายติด
แต่เลือดทำไว้ถ้าสมมุตินะสมมุติเลือดมาอยู่เลือดนิสัยอย่างเงี้ยแหละ
อะไรนะ นิสัยอย่างนี้เหรอ
นิสัยเหมือนลุงอะเลือดคล้ายๆกันอยู่กันได้
ไม่เหมือน ไม่เหมือนหรอกไม่เหมือนหรอก หมายถึงจะเอาอะไรก็ต้องเอาให้ได้อ๋อ
อะไรต้องได้
อ้าวไปกันแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับโดนน้อยครับโดนน้อยพี่ชาย
อ้าว
จะติดตายปะวะ
แล้วเขาโดนกี่นาทีวะน่ะ
บ๊อบอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ ไอ้บ๊อบเอาดิบ๊อบ
ไปเดี๋ยวเอารถไป
อ่ะไอ้เฮียนี่ไม่เอาอ่ะ
รถหัว
มาแล้ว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  ตัด
อะไรอะ
ตายแล้ว
ไอ้ใครอ่ะ
ตัดปืด
อ๋อใช่ป่าวะ
ไอ้เฮียโคตรฉลาดเราจังหวะเบิกรถได้นะไอ้เฮียโคตรฉลาดอ่ะไอ้สัส
เต็มกราฟเลย
ว่าไงพี่เบิร์ด
อย่า
อ๋อเดี๋ยวโอเคครับ เดี๋ยวโชคดีโชคดีผมไปละ
โชคดีครับโชคดีครับ
ที่อย่างแสบอ่ะไอ้สัส แสบจัดอะไอ้เฮีย
ขับโง่ไง
อย่าอย่าอย่า
ติดคุกอ่ะ
อย่าด่าอย่าด่าอย่าด่า
เดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวดี
โอเค
กวนโรเบิร์ตขับอ่ะไอ้สัส
ไม่ใช่อะไรคนขับกู อันนี้เรียกเคสมายังอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ต้องไปส่งโรงพยาบาลเลยน้อง ถ้าเรียกเคสแล้วกดเด้งทีดิ
ไอ้เหี้ยอย่างฮาเลยไอ้สัส
อ๋อมาละ อุ้ยรถคันนี้ด้วย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ยังไม่นอนเหรอไอ้เม้งอ่ะไอ้เหี้ยถึกจังวะไอ้เหี้ยเหล่าบรรดาแอดมินเนี่ยไอ้สัส
เอาเด้งทำไมเอาโทรศัพท์เนี่ย
โดนดัก นะครับ
เนี่ยผมไม่เห็น
เด้งเด้งนี่นี่นี่อยู่ตรงเนี้ยหมอ อยู่ตรงที่ เรียกรถเลยอะ
ไม่เห็น
มีกล่องซ่อมขายไหมครับ
ต้องอุ้มให้ผมก่อนอ่ะ
มันเหม่ออยู่มั้งเนี่ย
มันเหม่ออะไรเรามันพยายามกระดิกกระดิกอยู่นั่นแหละ
อ๋อเฮีย
พี่โรเบิร์ตหอบเปให้แม่อะพี่
เฮียเล็กเฮียเล็กอะไร
อะไรนะครับ
หอบเปให้แม่อะพี่
อะไรเปนะ
เนี่ยหอบเปครับ
โอเคโอเคอ๋อเราอุ้มให้ผมหน่อย
เหี้ยอยากฮาเลยสัตว์
อุ้มอุ้มให้หน่อย
เห็นป่ะนี่ไม่นี่คือไม่มีใครเห็นมันเลยเหรอ
ใช่ครับ
อุ้มมันไม่เห็นอุ้มได้เลยอะ
มันในคุกอะพี่อุ้มไม่ได้
โอ้โห
เนี่ยนอนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยครับ
ไม่เห็นนะครับ
ผมอุ้มไม่ได้ด้วย อ้าว นี่ไง
อ๋อ
ไม่ต้องเอาใหม่ต้องเอาใหม่ว่าต้องตายใหม่เดี๋ยวหมอจะชุบ เอาลงหน่อยดิหมอ หมอตีเอาอะไรมาตีวัวก็ได้ทีเดียวก็ตายแล้ว อีกทีนึง
อย่าหากากเลยสัตว์
หมอเอาลงได้ปะ
แป๊บนึงนะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
โนคลิปรอบหนึ่งดิ หายตัวรอบหนึ่ง
ไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้เลยฮะ
เออไอสัตว์
ผมนั่นละ
เมื่อกี้ใครอะ
ฮะ
เมื่อกี้ใคร
ไม่รู้ไม่เห็น
กระเป๋า
อ๋อไม่ทันเห็นเหรอ
ใช่ไม่ทันเห็น
1283ครับ
แต่คุ้นๆนะคุ้น
12อะไรนะ
1283ครับ
อย่าด่าคนขับกู
แต่รู้สึกว่าเป็นเด็กเฮี้ยนี่แหละรู้แค่เนี้ยว่าเป็นเด็กเฮี้ยแต่ไม่รู้ว่าใคร แต่ไม่รู้ว่าเฮี้ย
เสียงคุ้นๆเลยเมื่อกี้เสียงอะ
อ๋อไม่ทันได้จำมาดิ
เสียง
เนี่ยดูตอนกลางคืนเนี้ยจันทร์อังคารยังอยู่เยอะกว่าเสาร์อาทิตย์อีกอะกับพวกไอ้บ๊อบอะดูดินะเนี่ยมาตีหน้าบ้านแม่งก็ตายฟรีแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย ใครวะเนี่ย ไอ้วอเหรอไอ้สัตว์ เชี่ยของจริง เหี้ยจุกตกปลาอยู่ข้างบน ไข่บ้างวันเนี้ย เจเจเหรอไอ้แจ็คเหรอเอ้ยทำไมผมไม่เห็นชื่อไอ้แจ็คขึ้นเลยอะ ไอ้แจ็คมันใช้ชื่ออื่นเหรอ สงสารในบางบอลอะ
อ้าวสวัสดีครับลูกค้า ไปไหนครับนี่
เดี๋ยวผมแป๊บนึงฮะขออนุญาตข้างนอกไป
ไอ้เหี้ยสงสารมันว่ะ นี่ไงเอาหมดไม่สนโลก งัดหมดผมไม่สนหรอกใบดงใบแดงอะ
น้ำมันเพื่อ
Yeah.
ผมไม่สนอะใบดงใบแดงอะสก็อต เกาะลอยฟ้าอย่างเยอะ หมอ
ใช่ใช่
ปีสามอ่ะ
ไม่
40,000 50,000นี่
30,000ถ้าปีสี่น่าจะมา40,000มั้ง
โห โอเคหมอ thank you.
อ้าวมึงไม่ใช่หมอวะ ที่ทรงผมอะไรวะสวยจังวะสีฟงฟ้าสีฟ้าสีชมพู
เห็นใจมันอะไอ้เหี้ยเป็นห่วงมันแบบกูว่าเป็นห่วงมันมากแล้วแต่ไม่รู้จะพูดกับมันยังไงละ มันอยู่ที่ตัวมันอยู่แล้วอะใช่ใช่
ตำรวจกรีดอะเพราะว่าบูกติคงเอามาลงขายแล้วมั้งเนี่ยอีกสักพักนึงเนี่ย เชี่ยโคอีขยันจังวะ นี่แก๊งอะไรอะ เป็นเด็กดื้อจะโดนอะไรเป็นเด็กดื้อจะโดนด่า แก๊งอะไรอะ เหยียดเข้วะ เอาวะ ตกลงขโมยรถตำรวจเหรอ เหยียดเข้ลงสวยจัด อ๋อตำรวจนี่หว่าไอสัตว์ เรียบร้อยเกมครับแตกสี่ล้อปะนี่ แม่งเหินได้เนาะไอ้เหี้ยตำรวจเหินไม่ได้นะได้เว้ย
ผมก็เกือบ
เหี้ยแตกสี่ล้ออ่ะ
ผมควันดำขนาดนี้
คนทำขนาดนี้ เปี่ยงโอ้เชี่ยแรปแม่งยิงเก่งัขึ้นทุกวันเลยว่ะ
คร บ คุณตำรวจทำไมล้อผมแตกสี่อย่างเลยอะ
น่าจะไม่ทราบเหมือนกันครับไม่รู้โดนอะไร
ผมงงเลยผมขับไปดีล้อผมแตกทั้งสี่อย่างเนี่ยแล้วคุณมาทำอะไรกันเยอะเนี่ย
ผมยิง ผมยิงหรือเปล่าผมยิงทีเดียวสี่อย่างไง
ไม่มาแตกสี่อย่างได้ไง
นั่น
นี่ดูผมนี่ผมสปิริตแรงกล้าขนาดไหนอะล้อผม
ครับ
อันนี้
ไม่มีผมยังไล่
ดีดี
ไอ้ซับกี้เห็นเนี่ยไอ้ซับกี้ก็
อะดูดิ
เฮ้ยเล่นต่อเลยครับอย่างเงี้ยเซฟจะรีแล้วไม่ต้องเกี่ยวผมหรอก
แตกนั่นแหละ เดี๋ยวดีแล้วไปแล้วไปแล้ว จัดการเลย
ปรับผมก็พอ
ครับ
อย่ารีบอย่าเจียวผมเลย ว่าแต่คุณตำรวจมาทำอะไรกันเยอะครับ โอ้โหผมแค่จกปูนเดียวคุณมากันทั้งสอนอเลยปะเนี่ย ผมถามจริงนะ
ตำรวจประเทศผมน่ารักจัดอะ <coughs> เออสไปแท็บไงสัตว์
สไปร์แท็บของใครอะครับ
เหี้ยโคตรสวยโดนสไปแท็บ เสาร์อาทิตย์มันทำอะไรวะ
เอาเหรอโทษที
คนไหนวะเนี่ย อ๋อคนนี้คิดว่าตั้งร้านขายของ เขาห้ามตั้งเลยเนี่ยมึงโดนใบเลยเนี่ยเต็มตัวโดนใบเหลืองเลยสัตว์
ไปดีกว่าเจอกัน
ไม่ตั้งเว้ย พี่ว่าตั้ง ใบเหลืองบิวมาเลยอะไอสัตว์ ไปแล้วดีไม่ทันนะเดี๋ยวว่าจะแกล้งให้หน่อย
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one เชื่อว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมึงแค่มองดู be me get out.